ผมต้องยอมรับว่าเจ็บปวดและพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มานาน คือจะทำยังไงถึงจะจำสิ่งต่างๆได้ และจะทำยังไงไม่ให้ลืมในสิ่งที่ผมต้องการจะจำ ผมพบว่าก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้ใช้กระบวนการจดจำที่ถูกต้อง ผลลัพธ์ก็คือผมสับสน และในที่สุดก็จำไม่ได้ ส่งผลให้เล่นก็ไม่ได้ ถึงเล่นได้ก็เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอะไรไป ไอ้เรื่องของการจำได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเราเนี่ยจดจำสิ่งต่างๆยังไง พอพูดถึงเรื่องความจำ บางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ forgetting curve ที่เกิดจากผลการทดลองของนักจิตวิทยาชาวเยอรมัน แฮร์มัน เอบบิงเฮาส์ พบว่าครับเราจะลืมเนื้อหาหรือข้อมูลที่ได้รับมาส่วนใหญ่นะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หากไม่ได้ผ่านขั้นตอนการจดบันทึกและทบทวนอย่างน้อย สาม ครั้งในช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่ง เอบบิงเฮาส์ เนี่ยเรียกมันว่า spaced repetition ซึ่งจริงๆแล้วมีหลาย interval เลยนะครับ interval ที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นการทบทวนทันทีหลังผ่านไป สิบแปด นาที แล้วทิ้งไว้ครับ ทบทวนอีกครั้งหลังผ่านไป หนึ่ง วัน และก็ทบทวนอีกครั้งหลังผ่านไป เจ็ด วัน หรือบางคนอาจจะใช้เป็นทบทวนครั้งแรกผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ทบทวนอีกทีหลังจากผ่านไป เจ็ด วัน แล้วก็ทบทวนอีกทีหลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่ง เดือน จริงๆแล้วครับมันคือการรีวิวหรือทบทวนเนื้อหาโดยเร็วหลังจากได้ข้อมูลมา หากเริ่มจำได้ครับให้ลดความบ่อยลง เพื่อทดสอบคุณภาพของความจำอีกครั้ง ส่วนระยะห่างของแต่ละช่วงเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเลยเนาะ ต้องทดลองดูครับว่าระยะไหนดีกับเรามากที่สุด การแบ่งช่วงจำในลักษณะนี้นะครับ เป็นการสื่อสารกับสมองของเราว่า เราเนี่ยจะเก็บข้อมูลชุดนี้เอาไว้ เพราะว่าสมองเราเนี่ยวันๆเนี่ยรับเป็นหมื่นเป็นพันเรื่องเลย ไอการที่จำได้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนคุณภาพของสิ่งที่จำเข้าไปมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือสมองเนี่ยมันแยกคุณภาพของข้อมูลไม่ได้เนาะ อะไรที่ทำซ้ำๆตามสูตรที่ได้บอกไปเมื่อกี้ มันก็จำหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับอย่าลืมคัดสรรวางแผนในสิ่งที่ต้องการจะฝึกซ้อมด้วยแนวทางที่เหมาะสม เพราะว่าเราเนี่ยจะจดจำในสิ่งที่เราซ้อมผิดๆโดยเช่นกัน เช่นกรณีที่เล่นได้แต่ไม่รู้ว่าเล่นอะไร แต่ละรอบเนี่ยเหมือนมีมาตรฐานการเล่นที่ไม่เท่ากัน สมองมันจำในลักษณะนี้ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะใช้เทคนิคการจำด้วยวิธีที่ต่างกัน พอถึงการแสดงจริงอะครับ สมองเนี่ยไม่รู้ว่าจะนำข้อมูลชุดไหนมาใช้ แต่ถ้าใช้วิธีการซ้อมที่มีแนวทางการจำที่เหมือนกัน สมองมันจะคุ้นเคยกับข้อมูลชุดนั้นครับ และนำมาใช้ได้อย่างมั่นใจ ถ้าทำได้แบบนี้ การจดจำสิ่งต่างๆ ก็จะมีประสิทธิภาพและยาวนานมากขึ้น สุดท้ายนี้หากชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ แนะนำให้ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย จนกว่าจะได้พบกันในวิดีโอถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ